ป้ากินข้าวเบาๆหน่อยเสียงมันดังเกิน ป้า กินเบาๆหน่อย
โอ้ว่าคนไปลกลกตัวเองหมดเลย
ป้า กินเบาๆหน่อย
บ้านเราคุยกับตำรวจเยอะ
วันนี้นะฮะแกงหน่อไม้ดอง กับไข่เจียว แต่ไข่เจียวต้องกินแบบโบราณครับคือใส่พริก อร่อยมากฮะหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองทั้งๆที่ว่าหน่อไม้เนี่ยไม่มีคุณค่าทางอาหารนะครับแต่ว่า ถ้ารสชาติอาหารเนี่ยบอกก็เลยว่า อร่อยสุดในย่านนี้ครับ ส่วนอาหารป้ารัตนาวันนี้เราเน้นไส้ติดกับเลือดนะครับ ป้า อร่อยไหม
อร่อย
ป้ากินเหมือนป้ากินไปต้องสวดมนต์ไป ป้า
ทำไมกระแทกพูดอย่างนั้นแล้ว
ป้าก็กินไปดิ
โอ้เราเรียบร้อยแล้วนะ
เนื่องจากคลิปกินข้าวที่ถ่ายไปนะคะ
แล้วป้ากินมูมาแบบเนี้ย
ไหนแล้วอยู่นิ่งเนี่ย
เสียงไม่มี
ไม่ไหวแล้ว
พูด
หมอปลาก็เลย
ป้า
พูดอย่างนี้คุยกับตำรวจเลยก็ถือปืนกันทุกคนเลย
ต้องมานั่งพากย์เสียงกับวิดีโอนะคะ
ป้าตำรวจ
ซึ่งป้ารัตนาไม่รู้ว่า
ใช้ปืนกินข้าวเหรอ
ยิงคน
หมอปลา
เออไปนั่งหันหลังได้หันหน้าเขาหาอ้าพวกเลย
อัดคลิปอยู่นะคะ
แล้วมาแต่งเรื่องอะไรอย่างนี้เล่า
จะแตกอะไรป้าก็กินไปดิ
โว้ย
อาไม่สนใจใครเลยกินอย่างเดียวกินตัวนิ่งเลย ยาย่าปอกเข้านะตอนนี้ให้แค่สังเกตไปยาย่านะแอบเวลากินมันจะจ้องมองคนดูนะ ดูนะทุกคนเวลากินแบบ กินไม่สนใจใครเลยอ่ะป้า ป้า
เรียกทำไม
กินไม่คุยกับพวกเลยนะ
โอ้ยเรานิ่งเงียบมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เวลากินไม่คุยกับพวกเลย
ไอ้พูดอย่างนี้แล้วกูจะไปคุยกับตำรวจหมดเลย
คุยที่ไหนอ่ะ
มีที่คุย
ขนาดกินจะคุยกับตำรวจ
แน่นอนเลย
สังเกตช้อนในอาร์มนะฮะมันเป็นช้อนตาหมูนะฮะ เพราะมันตักทีไรมันไม่เคยเจอหน่อไม้นะครับเขาเรียกว่าช้อนตาหมูนะฮะ ช้อนยี่ห้อนี้ หาซื้อในท้องตลาดไม่มีนะฮะ ช้อนตาหมูฮะ
คนละตอน
ป้า
เรียกทำไมวะ
ทำไมป้าไม่ตักเองบ้างวะ
อิ่มหรือวะ
เอ้า แล้วคนอื่นเขายังไม่อิ่มเลยป้าไม่ตักเองบ้างให้ผมตักคนเดียวเลย
โอ้ย
ป้า เวลาจะกินให้ผมตักคนเดียวเลยแล้วป้าไม่สนใจผมเลย
ตักอะไรอ่ะ
ตักแกงอะ
โอ้ย
ป้า โอ้ยป้ากินป้าไม่คุยพวกเลยอ่ะ
นี่เราหยุดนิ่งเงียบเฉยเมยเนี่ย
ป้ากินก็ต้องคุยกันบ้างนี่ป้านั่งกินอยู่คนเดียวเลย
ไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วปากอมอะไรล่ะ
อมอะไรล่ะ
จะรู้ไหมอะ
ไม่ต้องรู้โว้ย เดี๋ยวบอกกันทางบ้านหมดเลยตำรวจทั้งนั้นเลย
บอกอะไรบอกอะไร
เขาถือปืนกันทุกคนเลย
อ่าไม่ซื้อช้อนข้าวเหรอ
บ้านเราตำรวจเยอะ
ร้านไหนเปิดบุฟเฟ่นะผมแนะนำว่าอย่าเชิญไอ้อาร์มไปนะ ไอ้อาร์มกินสองวันชิ้นชิบหายแน่นอน ชิบหายแน่นอน นี่ มึงยังไม่อิ่มแล้วอาร์มหรือว่าอิ่มแล้วอ่ะ
ก็ว่าทุกคนเลย
มึงยังไม่อิ่มเหรอ
ไปเลยพี่แป้งเลย
อันนี้จานที่สองเต็มเต็ม
จานที่ห้าแล้วไอ้อาร์ม แล้วแล้วดูช้อนมันนะมึงไม่ติดหน่อไม้มึงติดแต่หมูอย่างเดียวเลยอ่ะ ดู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 ขนาดยิ่งยิ่งว่ามันยิ่งยุอ่ะ ป้า
จ๋า
บอยอาร์มนะว่าบอกเผื่อคนอื่นมาก
อืม
บอยอาร์มเนี่ย
เขาฟังพี่แล้วเนี่ย
ทำไมล่ะกับผัวพิงเศร้า
ฮะ
เขาฟังพี่ตลอดชีวิต
ป้าก็บอยอาร์มมาดิ
ทำไมให้ต้องให้ฉันบอกด้วยล่ะ
ก็ป้าเป็นลูกป้าไง
ว้าย ชีวิต
ป้า
ชีวิตบ้านเราตำรวจเยอะเลย
ป้าเรียกตำรวจมากินข้าวได้ไหมมื้อนี้
โอ้โหไม่ต้องเรียกนะเขาจะเรียกมายิงคน
โอ้ยให้กินข้าวป้า
ยิงคน
โดโดโดยอาร์มกินอยู่โอ้โหมึง
เขาพูดอย่างนี้เลย
คือให้สังเกตปากอียาย่านะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยตัวแดกเลยตรงเนี้ยตัวแดกเลย เวเวลากินอ่ะโอ้โหกินมายัดหมอนอนเมาเห็ด แน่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 ดูมันดูมันดูมันปากเจ๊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 กเนี่ยนะ ดูดูดูมันดูมันดูมัน ดูยาย่ามันทำ ป้า
อืม
ด่ายาย่าเลยนะ
ไม่หรอกพี่
ด่าเลยด่าเลยด่ามันเลย
ไม่ไม่ด่าใครแล้วนะ
ด่าด่าด่าเลย ด่าเลย
เว้ย
บอกเผื่อคนอื่นกันบ้างป้าบอกเลยกินเผื่อคนอื่นกันบ้าง
บอกพี่ก็พูดกับเขาเต้
ป้าบอกเอง
ไม่บอกแล้ว
กินเผื่อคนอื่นกันบ้างบอกเลย
เราเรียบร้อยนะบ้านเราตำรวจเยอะ
ป้าบอกมาเลยว่ายาย่า
นั่นแหละเขาถือปืนกันหมดเลย
กินเผื่อคนอื่นบ้างพูดเลย
ไม่ว่าเขาหรอก
บอกก่อน
บอกทำไมล่ะ
บอกดิ
ชิบหาย
ยาย่าเห็นไหมรัตนาเขาบอกว่าแกแดกกันชิบหายแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่งเรื่อง
ป้า
กูไม่ได้ไปด่าว่าเขาเลยนะเขาเรียบร้อยกันทุกคน
ผมตักคนเดียวเลยนะแกงวันนี้ไม่มีใครช่วยผมตักเลยนะทำไมป้าไม่ช่วยตักอ่ะ
มึงมาพูดทำไมล่ะวะ
เอาแล้วป้ากินด้วยกันป้าต้องช่วยตักดิ ป้าอย่าด่า
จะบอกทั้งบ้านหมดเลย
เวลากินข้าวห้ามด่า
เออ
แล้วด่าทำไมล่ะ
เขาถือปืนเขาจะยิงคนเลย
ป้าถือช้อนถือชาม
เฮ้ยไม่ถือหรอก
ป้าอย่าย่ามกินใหญ่เลยป้าป้าอย่าย่ามัน
โอ้ยอย่ามาพูดอะไรกับฉันนะ
ก็อย่าย่ามันนินทาป้า
เจ๊ดูเขามาพูดเนี่ย
ก็เรื่องจริงอ่ะ
ว่าคนทุก คนไปทั่วเลยนะพระรู้นะใครเป็นยังไงอ่ะ
ป้า
เราเป็นพยาบาลเรารู้เรื่องหมด
ป้าป้าป้าดูดูสายตามดิมันด่าป้าอย่าย่ามด่าป้า
โอ้ยเขาไม่นั่งด่าอย่างนั้นอย่าง
เขาด่าเนี่ย
อย่างปากคุณพูดเลยค่ะ
ขนาดตอนกินก็ด่าป้าว่าเล่นเล่นเล่นเนี่ย
เฮ้ยด่าไปเถอะปากคุณเขาไม่ด่าหรอก
เขาด่าเนี่ย
เขาด่ามึงแหละ
แล้วดูปลายอาร์มเลยไอ้อาร์มก็ไม่หยุดไหนไหนไหนยาแล้ว ดูยังขนาดเผ็ดขนาดขนาดเผ็ดขนาดเผ็ดแล้วเนี่ยอ่านินนินนินทามันนินทาป้ารัตนาเนี่ยนี่นี่ป้านินทาป้าอยู่
เฮ้ย
นินทาจริงๆป้านินทาจริงๆ
ใครไทยถามเถอะเขาเขาไม่พูดอะไรเขาก็หยุดนิ่งกันแหละ
เขานินทาจริงๆป้า
พูดอย่างนี้แหละ
จริง
เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
อ่ะดูไอ้ตอง ไอ้ตองเด็กไม่สนใจใครเลยป้าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันจ้องป้าอยู่ป้าไอ้ผู้ชายคนนี้มันด่าป้า
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะสวดสับเลย
มันมองมันมองหน้าป้าแล้ว ดูไอ้แจ๋วดูไอ้แจ๋วป้าไอ้แจ๋วมันเผ็ด
โอ้ยมึงว่าไปทุกเรื่องทุกเรื่องเลยนะ
ป้า
เนี่ย
ยกน้ำ
พระก็จัดสรรดีก็ข้านโดยอัตโนมัติน่ะ
ป้าเอาน้ำให้แจ๋วหน่อยเอาน้ำให้แจ๋วหน่อย ป้ายกน้ำให้แจ๋วแจ๋วมาหน่อย
จริงนะบ้านเราเป็นอย่างนี้นะตำรวจมากันเยอะเลยถือปืนทุกคนเลย
มันหยุดปะ
ป้านั่นใช้ตำรวจมากินเลย
หายแล้ว
ยิงมึงเลย
ป้า ป้า
อ่ะอ๋ออ๋ออยู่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  เอาไหม โอเค
ป้า
โอ้ยตายแล้วอย่างนี้จะไปบอกทางบ้านหมดเลย
ป้าก็กินไปดิ
โอ้กูอิ่มแล้วนะ
อิ่มอะไรเห็นนั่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 นกินเอาแก้วแก้วอ่ะ
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ชิบหายไปวะ
ป้า
จริงนะบ้านเราตำรวจเยอะเลย
ป้าวันนี้ป้ารัตนาเมนูนี้บอกก่อนว่า
ชีวิตจริงอะพระจัดการ
อร่อยมากนะครับทุกคืน จบแล้ว
จบแล้ว
ใช่ไหม ไปพอเราลงไปเลยนะใช่ไหนป้าลองเปิดเปิดดู
แตะหรือกดค้างเพื่อบันทึก
ได้ไหม
เดี๋ยวน้องเลื่อนกลับ
มันไม่เคยเจอหน่อไม้นะครับ
ได้ เอ่อคลิปนี้นะคะทุกคน คลิป ไม่ต้องตกใจนะคะ
ช้อนยี่ห้อนี้
อันนี้คือเบื้องหลัง
หาซื้อในท้องตลาดไม่มีนะฮะ
เนื่องจากคลิปถ่ายตอนกินข้าวไม่มีเสียงนะคะ นี่คือเบื้องหลังที่เราต้องมาพากย์เสียงอีกทีหนึ่ง
ช้อนตาหมูฮะ
ถึงป้ารัตนาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมวะ
ทำไมป้าไม่ตักเองบ้างวะ